ครับสวัสดีวันที่ เก้า สิงหาคมนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เนาะวันนี้ก็ฟ้าครึ้มๆนู่นฝนจะตกอีกแล้วนะครับนู่นฝั่งโน้นนะครับฝนจะตกแล้วนะครับ อ่านะครับมัวแต่ทำบ้านที่พักอาศัยอยู่นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ยาฆ่าเชื้อรานะครับที่ท่านบางคนก็ถามยังเลยนะครับ ฟังกุรานก็ใช้ได้นะครับ ป้องกันเชื้อราครับ เวลาฝนตกนะครับ เวลาฝนตกลงมาเนี่ยเราใช้สามารถนะครับใช้ยาพวกนี้ป้องกันนะครับได้นะครับ หลังฝนหยุดเนี่ยฉีดได้เลยนะครับ เนาะแต่ถ้าฉีดก่อนฝนตกได้จะดีนะครับ ฟ้าครึ้มๆเนี่ยฉีด ก่อนฝนตกอ่ะจะดีนะครับ เพราะว่ามันป้องกันจะดีมากๆนะครับนะครับ เนี่ยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ถ้าถ้าเราไม่ได้ดูนะครับนี่เห็นไหม นี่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 เห็นไหมนี่ นี่ นี่นะครับ ดอกมันจะพับอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเน่านะครับ นี่ แต่ว่าผมป้องกันไว้แล้วนะไม่รู้มันจะ มันจะเข้าก้านหรือเปล่านะอันนี้นี่นะครับ นี่มันจะเน่าอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ฟังกุรานหรืออะไรนะ แอนทราโคไม่ใช่เปล่าเนาะ เอายาฆ่าเชื้อรานะครับ ไปหาดูใน Google นะครับ แล้วก็ใช้ได้กับทุกยี่ห้อนะครับโรคราน้ำค้างนะครับโรคเน่าเน่าโคนต้นนะครับแล้วพวกนี้นะครับใช้ได้นะครับ มาฉีดพ่นได้เลยนะครับ นะครับ แล้วก็จะแนะนำอีกนะครับ เอ่อ ปุ๋ยนะครับที่บำรุงดอกนะครับนี่ช่วงนี้ดอกผมกำลังจะออกนะครับ เดี๋ยวได้ให้ดูอ่ะวัด วัดโฉมสักหน่อยนะครับ นี่นี่นี่ดอกมันกำลังจ่ออย่างนี้นะครับ ปุ๋ยบำรุงดอกนะครับ คือ ซูเปอร์เคก็ได้นะครับ ของโซตัสอีกแล้วนะครับอ่าผมใช้โซตัสนะเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับมันก็โฆษณาให้เขาหน่อยนะครับ ก็ใช้โซตัสนะครับ ฉีดทางใบนะครับซูเปอร์เคนะครับจำไว้เลยนะครับซูเปอร์เคนะครับ ของบริษัทโซตัสนะครับ ฉีดพ่นทางดอกทางเอ่อทางใบเนี่ยนะครับ นะช่วงต้นไม้กำลังจะออกดอกนะครับจ่อดอกตุ้มๆเงี้ยบำรุงดอกได้เลยนะครับนี่ ฉีดได้เลยนะครับ หรือว่า เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เราต้องรู้ด้วยนะครับ ว่าเวลาไม้มันจะแทงช่อดอกเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหม อ่าเสียงไอ้เป้นเป้นเป้นเนี่ยเขาฝึกรบกันนะครับ บ้านผมมันใกล้เขานะครับเขาก็จะมาฐานก็จะมาฝึกรบกันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เสียงปืนตุ้มตุ้มตามๆนะครับเขาฝึกรบกัน <laughs> นะครับเออนะครับ เนี่ยนะครับ ไม้จ่อดอกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าไม้จ่อใบก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ ใช้ได้เลยนะครับบำรุง ผสมตัวเดียวกันนะครับ ทั้งบำรุงดอกทั้ง ฉีดพ่นเชื้อราเนี่ยป้องกันนะครับ ช่วงหน้าฝน ฝนเข้าพายุเข้าอย่างเงี้ยนะครับนะ เราต้องฉีดนะครับเพราะไม่งั้นนะครับ ยอดมันจะเน่านะครับนี่ผมฉีดป้องกันไปแล้วนะนะครับ ถ้าไม่ฉีดนี่โหเละเทะเลยนะครับ นี่เห็นไหมยอดมันจะสวยอย่างนี้นะครับนะ ต้นละแปดสิบต้นละเจ็ดสิบ นะครับ เนี่ย นะครับ ดูโคนโคนเบลเลอร์เบล่าเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าออกดอกนี่ นี่ดูนะ ดูผมจะกำให้ดูนะฟึบฟึบ ใช้ความมือเดียวนะครับ นี่ เห็นไหมโขดเบลเลอร์เบล่าเลยนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ นะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม ตอนแรกมันเน่านะครับ นี่ผมฉีดไปนะครับ มันก็หายเลยนะครับ ผมไม่ถอนนะ นี่ผมไม่ถอนนะครับ ผมปล่อยไว้อย่างนี้เลย พอฉีดไปแล้วมันก็หายนะครับ เนี่ย ใบก็สมบูรณ์ดีนะครับ เนาะ อันนี้สว่างอภัยนะครับ สว่างจริง ไม่รู้เขาชื่อด่างอะไร แต่ผมตั้งว่าสว่างอภัยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ได้ยินเสียงปืนไหมครับ ปุ้งปังปุ้งปังนะครับ ก็ฝึกกันนะครับ มันใกล้เขานะครับ เนี่ย นะครับ ก็จะมาฝึกกัน อันนี้นี่ สว่างไหม สว่างจริงๆนะครับ นี่ โอ้โห นะครับ ยังไม่ได้ต่อยอดเลยนะครับ อันนี้ก็ห่อซับดู ห่อซับดู สวยไหม สวยนะครับ สวยมากๆนะครับ ดูห่อซับ เป็นพุ่มเลยนะครับ อือหือ นะครับ นี่นะครับ ต้นละแปดสิบนะครับ นี่ ใหญ่ๆ ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวออกดอกนี่ก็สวยนะครับ นี่กำลังจะจ่อดอกแล้วครับ นะ ก็อย่าลืมนะครับ จากช่อง Bakh Thong channel เด้อ เกร็ดความลับ เอ่อ เกร็ดความลับ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากกันนะครับ ผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไอ้พวกนี้ก็ยากยังไม่ถอนก็มีนะครับ นะ ไอ้ที่โขดสวยๆโขด อันนี้ก็ยังไม่ได้บำรุงอะไรมากมายเลยนะครับ เนาะ เพิ่งออกมาอยู่นะครับ นี่นี่นี่จ่อดอกอย่างนี้นะครับ อย่าลืมหามาฉีดเลยนะครับ นะ ฉีด ป้องกันเชื้อรานะครับ ป้องกัน อะไรด้วย อ่า พวกเพลี้ยไฟไรแดงด้วยนะครับ อ่า สามอย่างเนี่ยครับ บำรุงดอกไปด้วยนะครับ เนาะ เขาจะได้ดอกสวยๆ ดอกใหญ่ๆนะครับ เนี่ย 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 เห็นไหมจ่อดอกอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เพลี้ยไฟชอบนักแลนะครับ นะ เพลี้ยไฟไรแดงนะครับ โอ้ย ชอบนะครับ นี่ดอกสีม่วงเด้อกำลังจ่อดอกเด้อ นี่ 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 นะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงจะได้ ได้จำหน่ายกันนะครับ <laughs> นะฮะ เดี๋ยวรอบนี้จะมาแบบจัดโปรโมชั่นซะหน่อยนะครับ อืม เพราะว่าหายหน้าหายตาไปนานนะครับ นี่จ่อดอกเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ด่างตัวนี้ดอกสวยนะครับ ชื่ออะไรนะ มหาลาภเหรอ นะครับ ดอกสวยนะครับ อ่า อ่ะ พวกนี้ก็เห็นไหมขนลงมา ไม่มีที่วางยังยังยังเนี่ยกระเบื้องเตรียมแล้วนะครับ แต่ยัง ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำนั่งร้านแบบนี้เลยนะครับ นี่นั่งร้านหญ้าก็รกเลยนะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับ นะ ต้องเอาอย่างหนึ่งทิ้งอย่างหนึ่งก่อน ไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็คือแบบห่างๆดูแลห่างๆนะครับ เนาะ ครับ หลังจากนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อมานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่า อ่าผมก็จะมีเกร็ดความลับ เออ เกร็ดความรู้ <laughs> เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝากกันอย่างนี้แหละครับนะ เดี๋ยววันหลังจะเอาตัวยาให้ดูนะครับ อืม เพราะว่าผมใช้อะไรบ้างนะครับ เนาะ อ่า ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ อ่า หลังจากนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ